ผมมันค่ะ
เออปรุงไว้ทั้งข้าง ใส่ครับ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงเด้อ กินน้ำสองไอ้น้อง เออเผาบังคลามน้ำกินข้าวน้ำ ต้มข้าวเปียกเนื้อเฟอ นี่พักดิ ถอกพักลงติพักได้ทาน เออหยิบพักออกมาใส่กระถางนะ เป็ดปงใส่หัวบางหัวเขาจันพักอ่ะ อืมอยู่เออบ่เอามาไปบดทงยางหัน เอาไปบดทงยางให้อายหัน เออปงลงหันเออ ไปกินกิน มาแซ่บๆน้ำบักหลาเด้อ อ๋อที่พอดีสบายดีพี่น้อง
ไม่ไม่อยาก
มากินข้าวแรกน้ำพอดีเด้อ
แซ่บๆบอกเลย
เออ จ้องไอ้น้องกินข้าวกินเฟอกินเฟอกับข้าว นี่ ทางดังกับเผาบังคลามนะ เสียงงัวข่วยป้องแป้งป้องแป้งอยู่ตรงไหนตรงนั้น บรรยากาศยามแลง โอ้ทางหลังพวกเขาข่วยเอางัวเข้าของ ปรองป้องแป้งเนี่ย มาว่ากินข้าวแลงน้ำบ่าวเป็ดเด้อ สดสดสด แซ่บบ่พอดี สรุปแล้วว่าเป็นนำสัญญาณเมื่อกี้นี่ไหลสองเทื่อก็ดำหมดสองเทื่อ เออในนี่ก็คือว่า แจ้งแหน่จักหน่อยหนึ่ง ป้อนเอาเอาผัก